สวัสดีครับ นี่คือรายการ Occult Story เรื่องเล่าเขย่าขวัญ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังกัน อย่าลืมนะครับ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตาม แต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอ โปรดอย่ารับฟังคนเดียว Occult Story ของเรานะครับ สัปดาห์นี้เรานำเสนอเป็น อี พี ที่ ยี่สิบ เราให้ชื่อว่าโรงหนัง ทุกสถานที่มีเรื่องเล่า จริงหรือไม่จริง มันขึ้นอยู่ที่ว่าใครเป็นคนเล่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่นะครับ เหตุการณ์แบบนี้น่าไม่ใช่ครั้งแรก แต่ครั้งเนี้ยเราเจอกันแบบว่าเป็นกลุ่มก้อนเกือบจะทั้งคณะเลยก็ว่าได้ คืออย่างนี้นะครับ ผมขอเล่าที่มาที่ไปก่อนแล้วกัน ในช่วงที่ผมทำงานเกี่ยวกับการทำการตลาดนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าทำอีเวนต์ให้กับบริษัทต่างๆ ส่วนมากก็จะเป็นบริษัทที่ขายตรงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เขาจะใช้บริการบริษัทผมในการจัดงานกิจกรรม เพิ่มยอดขายอะไรพวกนั้นแหละ แต่มีอยู่บริษัทหนึ่งอยู่แถวๆภาคอีสานนะครับ ซึ่งในตอนนั้นธุรกิจขายตรงที่ต่างจังหวัดกำลังแรง ผมบอกเลยว่าแรงมาก ยิ่งพวกอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องราวต่างๆอาจจะขายดีมาก เงินทองสะพัดกันก็ว่าอย่างนั้นเลยครับ ผมวิ่งทำงานอยู่แถวๆนั้นนะประมาณ ห้าหก เดือน ก็มีบริษัทหนึ่งนะครับ บริษัทนี้เป็นลูกค้ารายใหญ่เลย คืออยากจะทำเป็นแบบว่าเป็น center อะ center ของการขายของตรงของจังหวัดนั้นเลย เผลอๆอาจจะขยายไปเป็นภูมิภาคเลย คือบ้านนี้เขาทำธุรกิจอะไรก็ไม่ทราบอะแต่เขารวยมาก หลานสาวคนโตนะครับ เป็นทอมชื่อชื่อท็อป เป็นคนที่ติดต่อเข้ามา ต้องการให้เราอะมาปรับปรุงโรงหนัง เพื่อใช้เป็นที่จัดอีเวนต์หรือจัดงานแสดงสินค้า เป็นออฟฟิศ เป็นโกดังเก็บของส่งของอะไรพวกเนี้ย เราก็ไม่เคยรับงานแบบประเภทนี้มาก่อน แต่ทางผู้ใหญ่เขาก็รับงาน ถ้ารับงานนี้ไปก็หลายตังค์นะครับ เรียกว่าอิ่มกันเป็นปีเลยก็ว่าได้ ตอนที่ผมไปอ่ะ ตอนนั้นน่ะ คือโครงสร้างอ่ะปรับปรุงเสร็จไปแล้วประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นจะได้ ผมก็เลยต้องลงพื้นที่ไปที่นั่นนะครับ พอผมไปถึงปุ๊บ ในวูบแรกที่ผมเห็นน่ะ โรงหนังโรงเนี้ยคืออยู่ติดกับตลาดใจกลางเมืองเลย แต่สภาพอ่ะเหมือนถูกทิ้งร้างมานานมาก แต่ขอบอกเลยว่าสถาปัตยกรรมที่ก่อสร้างอ่ะมันโดดเด่น ผมเรียกว่ามันดูล้ำเลยอ่ะ ล้ำมากๆ ถ้าอยู่ในสมัยตอนที่เขาเพิ่งเปิดใหม่ๆนะครับ พอผมลงจากรถปุ๊บ ผมก็ได้เจอกับคนที่ประสานงานจากทางฝั่งโน้นนะครับ เขาชื่อว่าประสบโชค คือเขาแนะนำชื่อเต็มเลยครับ ว่าผมชื่อประสบโชคนะครับ ที่สังเกตได้ชัดคือประสบโชคเนี่ย แต่งตัวได้วินเทจมากอ่ะ เราก็เข้าใจนะครับ พวกอาร์ตอาร์ตแบบนี้เขาอาจจะชอบแต่งกายแบบนี้ จากนั้นยอดยอดเป็นคนงานของเรา เป็นทีมงานของเราในการทำเกี่ยวเรื่องโครงสร้างตกแต่งอะไรพวกเนี้ย ก็เดินมาหาผม แล้วก็บอกว่าโชคเนี่ยเป็นคนดูแลที่นี่ ช่วยประสานงานแบบได้ดีมากเลยอ่ะ ภายใน เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ภายนอกผมก็เลยตรงเข้าไปดูภายในเลยที่จริงแล้ววันนี้ต้องมีอีกคนหนึ่งที่จะต้องมาพบกับผม คือคุณแป๊ะคุณแป๊ะเนี่ยเขาเป็นลุงของคุณท็อปเป็นเป็นผู้ก่อตั้งแบบว่าเป็นผู้สร้างโรงหนังนี้มาตั้งแต่แรกเลยอ่ะคือเขาต้องการให้มันแบบอลังการเหมือนเดิมแต่ในวันนี้เขาไม่ได้มาเพราะเขาติดงานสำคัญอะไรบางอย่างก็ไม่รู้พอผมเดินเข้าไปตั้งแต่วูบแรกเลยนะครับผมบอกเลยว่ามันชัดเลยอ่ะมันชัดเอามากๆเลยอ่ะเพราะว่าคือความเย็นที่เข้ามากระทบอ่ะมันไม่ได้เข้ามาแบบแบบแอร์ปกติอ่ะที่ตอนที่เราเปิด test กันอ่ะแต่มันเย็นแบบสถานไปทั้งหลังเลยอ่ะภายในดูเรียบร้อยนะครับก็คืออลังการเหมือนอย่างสมัยก่อนมากๆเลยอ่ะเราพยายามทำให้มันแบบเป็นวินเทจมากๆเลยเพื่อให้แบบได้กลิ่นไอ ผมก็เลยขึ้นไปดูชั้นสองตอนผมเดินขึ้นไปชั้นสองอ่ะผมเดินขึ้นบันไดมันจะมีบันไดด้านข้างมันเหมือนกับว่ามีใครชะโงกหน้าน่ะมาดูตรงช่องกลางบันไดอ่ะแต่มันแต่มันแวบเดียวเท่านั้นนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนงานหรือเปล่านะอันนี้ผมผมไม่ค่อยแน่ใจแล้วผมก็เดินตรงเข้าไปโรงหนังนี่อลังมากเพราะว่ามีชั้นสองด้วยเป็นชั้นแบบ วี ไอ พี เลย ผมก็เข้าไปนั่งอยู่ตรงกลางเลยดื่มด่ำบรรยากาศอะไรก็ว่างนะครับไม่กี่วิเองเจ้ายอดก็มาเลยนั่งข้างขวาแล้วยอดก็เริ่มรายงานมันรายงานว่าทุกอย่างอ่ะเป็นไปได้ด้วยดีแต่ไอ้ที่แต่มันคืออะไรคือยอดมันบอกว่าเราเปลี่ยนช่างกันมาแล้วกว่าสิบทีมนะครับพี่มันก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายเกินงบไป อพอสมควรจากนั้นมันก็เริ่มชะโงกหน้ามองไปรอบๆแล้วก็กวักมือเรียกประสบโชคเข้ามาแล้วเขาก็เริ่มเล่าถึงสาเหตุที่ว่าการล่าช้าเนี่ยมันน่าจะเกิดจากประวัติของที่นี่ผมก็งงเลยครับแล้วประสบโชคก็เริ่มเล่าว่าเมื่อสี่สิบปีที่แล้วนะครับผมโรงหนังที่เนี่ยเป็นที่นิยมมากแต่มันเกิดเหตุเรียกว่าเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้อะในบริเวณห้องน้ำชั้นสองคนดูอ่ะน่าจะทิ้งบุหรี่ไว้อะไฟไหม้เสียหายก็พอสมควรแต่ก็ไม่เท่าไหร่แต่ที่หนักคือมีคนเสียชีวิตเพราะเมื่อสัญญาณไฟไหม้อะมันดังขึ้นมาความโกลาหลก็ตามมาต่างคนต่างหนีตายซึ่งเรื่องนี้มันทำให้มีคนตายที่โรงหนังเนี่ยสามคนเพราะตกบันไดแล้วก็โดนคนเหยียบตายพอหลังจากปรับปรุงใหม่ได้สักประมาณ สองสาม เดือนก็เกิดเหตุการณ์นะครับวัยรุ่นลุมตีกันหน้าโรงหนังเด็กคนหนึ่งอ่ะโดนยิงไปห้านัดคือเสียชีวิตตายหน้าโรงหนังเลยช่วงนั้นก็เลยทำให้โรงหนังเนี่ยซบเซาคุณแป๊ะก็เลยหาวิธีแก้ไขโดยการที่ว่า ลงทุนเลยลงทุนลงทุนซื้อหนังใหม่มาซื้อหนังใหม่ๆมาเยอะเลยเรียกว่าเปลี่ยนโปรแกรมกันเร็วขึ้นมีหนังใหม่ๆมาคนเริ่มเข้ามาดูหนังแบบมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนเพิ่มรอบเกือบไม่ทันอ่ะทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นแต่แล้วมันก็เกิดเรื่องขึ้นอีกครับประสบโชคครับเขาจะมาทำงานทุกวันตอน เจ็ดโมงเช้าเขาจะทำหน้าที่ทำความสะอาดแล้วก็เป็นพนักงานฉายหนังรอบแรก เก้าโมงจนถึงรอบประมาณสักบ่ายสามจะมีอีกคนมาเปลี่ยนเวรต่อจากเขา พอถึงเวลาเก้าโมงเช้าเนี่ยประสบโชคก็จะมาจัดทุกอย่างแล้วก็เปิดประตูขึ้นมาที่ชั้นสองจะมาที่ห้องฉายหนังคือก็คือทำงานตามปกตินั่นแหละครับพอเปิดประตูเข้ามาคือหัวใจเขาจะวายอ่ะภาพที่เห็นในตอนแรกที่มันอยู่ตรงหน้าเขาก็คือเท้าทั้งสองข้างอ่ะลอยอยู่ตรงหน้า เอ่อประสบโชคเขาบอกว่าต้องใช้สติอ่ะอย่างแรงมากเลยแล้วก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นดู ภาพที่อยู่ตรงหน้ามาเป็นภาพของผู้หญิงครับผมผู้หญิงผูกคอตายที่ศพอ่ะเปลือยท่อนล่างอยู่สภาพคือโดนทำร้ายแล้วก็โดนข่มขืนคนที่ทำอ่ะไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกครับก็เป็นคนที่ฉายหนังรอบดึกอ่ะที่เข้าเวรต่อจากเขาอ่ะคือ ล่อลวงพูดตรงเลยว่าล่อลวงคือเพื่อนของคนที่ฉายหนังรอบดึกอ่ะเขาล่อลวงผู้หญิงมาคนหนึ่งให้มาดูหนังรอบดึกจากนั้นก็บอกว่า เขาอ่ะรู้จักกับคนที่ฉายหนังอยากขึ้นไปดูห้องฉายหนังไหมว่าเครื่องฉายหนังเป็นยังไงเขาฉายหนังกันยังไงพอผู้หญิงขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็ถูกทำร้ายแล้วก็ถูกทั้งสองคนอ่ะข่มขืนไปจากนั้นก็ไปเรียกพวกมาอีกมาลุมข่มขืนเธอถ้าเธอไม่ยอมก็ถูกทำร้ายอย่างเงี้ยคือมันโหดร้ายมากอ่ะหลังจากที่เธอได้สติขึ้นมาเธอแบบก็แทบจะเสียสติรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเธอเองเธอก็เลยผูกคอตายอยู่ตรงบันไดชั้นสองตรงที่ผมเดินผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยจากนั้นคุณแป๊ะก็เครียดครับเพราะว่าโรงหนังก็เงียบเงียบเลยไปพักใหญ่ๆจนคุณแป๊ะน่ะรับภาระการขาดทุนไม่ไหวก็เลยปิดโรงหนังซะประกอบกับช่วงนั้นน่ะ วิดีโอวิดีโอกำลังมาแรงคุณท็อปครับคุณท็อปก็เลยเข้ามาช่วยเหลือโดยการที่ใช้พื้นที่รอบๆอ่ะเปิดตลาดนัดเพราะมันอยู่ติดกับตลาดกลางเมืองพอดีทำไปสักพักหนึ่งทุกอย่างมันก็โอเคขึ้นนะครับผมก็เลยคิดว่าคุณท็อปอ่ะเขาก็เลยคิดว่าจะปรับปรุงโรงหนังดีไหมคือจะทุบทิ้งอ่ะแล้วก็สร้างเป็นพลาซ่าดีไหมอันนั้นแค่คิดนะครับแค่คิดคืนนั้นเลยที่ตลาดอ่ะก็คืออย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าตลาดต่างจังหวัดนะครับพอมีตลาดกลางคืนมาอะไรอย่างเงี้ย ผู้คนก็จะมาเดินซื้อข้าวซื้อของกันดูคึกคักเป็นพิเศษแต่อยู่ดีๆครับอยู่ดีๆอยู่ดีก็มีเสียงกรี๊ดน่ะกรี๊ดลั่นออกมาจากโรงหนังเลยอ่ะมันดังชนิดที่ว่าดังกว่าเสียงเพลงที่เปิดขึ้นอยู่อีกอ่ะ แล้วมันไม่ใช่ดังหนเดียวนะครับมันดังอยู่ สามสี่ หนน่ะ จนเด็กอ่ะที่คุมเครื่องเสียงอยู่ต้องปิดเครื่องเสียงเพื่อฟังดูให้มันเห็นชัดๆแล้วว่า มันเป็นเสียงอะไรอ่ะ จากนั้นพอเสียงกรี๊ดขาดหายไปเสียงสัญญาณเตือนไฟไหม้ก็ดังขึ้นดังสนั่นกว่าเดิมอีกทีนี้จบเลยครับใครจะไปอยู่ได้นะครับ คือต่างจังหวัดน่ะมันเป็นเมืองเล็กๆข่าวมันไปไวมาก วันรุ่งขึ้นไม่มีใครมาขายของและก็ไม่มีคนเดินเลย ที่นี่ก็เลยถูกปิดตายพอดีกับว่าคุณท็อปเขาไปเมืองนอกผมก็เลยบอกว่าสรุปแล้วเนี่ยที่ช้าที่เปลืองงบอ่ะเพราะโดนผีหลอกยอดกันเลยเริ่มเล่าบ้างที่ยอดเล่านะครับคือเริ่มตั้งแต่วันแรกเลยยอดบอกว่าวันแรกมาก็โดนเลยทีมเก็บกวาดอันนี้ตอนกลางวันนะครับกลางวันแสกๆเลยคือตอนที่เราทำงานเนี่ยเราจะ เอาไฟมาเองมีเครื่องปั่นไฟแล้วก็มีไฟของเราเอง ตอนนั้นคนของเราอ่ะกำลังเก็บกวาดพวกขยะที่มันอยู่รกเต็มไปหมดเลยนะครับผมและตอนที่ทีมงานอ่ะทำความสะอาดอ่ะกำลังทำอยู่ตอนนั้นอ่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงพูดเบาๆอ่ะเหมือนมากระซิบที่ข้างหูอ่ะว่าป้าช่วยหนูด้วยป้าที่เป็นทีมงานเก็บกวาดทำความสะอาดก็ตกใจนะครับก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็มองไปรอบๆขณะที่กำลังมองไปรอบๆอ่ะเสียงกรี๊ดก็มาครับผมทีเนี้ยได้ยินกันหมดเลยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนที่กำลังทำความสะอาดหรือว่ากำลังทำงานกันอยู่ในโรงหนังนั้นอ่ะทุกคนหยุดการทำงานทันทีจากนั้นไฟก็ดับลงวูบหนึ่ง ทีนี้ทั้งหมดล่ะครับผมแต่กระจายกันไปคนละทิศคนละทางเลยผมก็เลยบอกว่าทำไมทำไมยอดไม่บอกที่บริษัทโชคก็บอกเลยว่าคุณแปะนิมนต์พระมาวันรุ่งขึ้นและทุกอย่างมันก็ดูสงบลง ผ่านไปอีกเจ็ดวันทีมรื้อถอนมาคราวนี้หนักกว่าเดิมคือขณะที่ทีมงานกำลังทำงานอยู่ทีมช่างที่กำลังรื้อจอภาพออกเพื่อปรับปรุงเป็นเวทีขณะที่ช่างกำลังทำงานอยู่คือช่างเขาต้องห้อยตัวอยู่ด้านบนเพื่อตัดแกนยึดจอภาพออกขอย้ำนะครับว่าเห็นกันจังๆสามคนเลยว่าพอตัดเชือกยึดออกที่ด้านหลังเห็นผู้หญิงผูกคอตายห้อยอยู่ คือสภาพตาทะลักลิ้นจุกปากสภาพศพมาคือเปลือยท่อนล่างห้อยอยู่ตรงนั้นทั้งสามคนถึงกับร้องเสียงหลงพร้อมกันปลดล็อกเชือกลูดลงแทบไม่ทัน ยกทีมกลับเลยคุณแปะนิมนต์พระอีกแล้วคราวนี้ฉันเพล สาดน้ำมนต์ปัดรังควานและทุกอย่างมันก็ดีขึ้นแล้วก็ผ่านไปอีกสักประมาณเดือนกว่าๆทีมตกแต่งก็เข้ามาแต่ทีมเนี้ยอันเนี้ยโดนหนักสุดตอนที่ทีมงานมาถึงอ่ะมันประมาณสองทุ่มแล้วตามต่างจังหวัดนะก็ทราบดีอยู่นะครับว่าพอทุ่มสองทุ่มอ่ะถ้าเกิดไม่มีอะไรมันก็จะเงียบแต่ที่โดนคนแรกอ่ะโดนตั้งแต่อยู่หน้าโรงหนังเลยคือพอจอดรถก็จะมีทีมประสานงานอ่ะลงมาลงมาติดต่ออ่ะเพราะว่ามันต้องขนของอะไรด้วยนะครับตอนนั้นยอดกับโชคบอกว่าเขาว่าอยู่ข้างในยังไม่รู้ว่ามีทีมตกแต่งอ่ะขนของมาแล้วคนประสานงานเขาก็เลยแบบเดินเดินหาน่ะและกำลังจะเดินเข้าไปด้านในเพราะว่าเห็นไฟสว่างอยู่ข้างในจังหวะที่เขาเดินเข้ามาเนี่ยเขาเห็นเงาอ่ะเดินออกมาแต่เขาบอกว่าท่าทางการเดินอ่ะมันผิดปกติเขาก็เลยหยุดนิ่งแล้วก็จ้องมองไปที่ตรงนั้น ที่เขาเห็นนะครับก็เป็นชายวัยรุ่น มือกุมที่ท้องอยู่เหมือนจะเจ็บเหมือนบาดเจ็บอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วก็พูดขึ้นว่าพี่ช่วยผมด้วยคนประสานงานก็ตกใจนึกว่าช่างที่อยู่ข้างในอ่ะหรือว่าช่างที่ทำงานอยู่อ่ะได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่าก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยอ่ะแต่แล้วแบบวิ่งไปได้สักสามสี่ก้าวก็ต้องพังงะคือที่ตรงท้องของชายวัยรุ่นที่เขาเอามือกุมอยู่นั่นน่ะมันมีเลือดทะลักออกมาแบบเหมือนท่อแตกอ่ะพอชายวัยรุ่นคนนั้นเงยหน้าขึ้นมาคือหน้ามันเน่าเฟะอ่ะคนประสานงานถึงกับแบบผวาแบบร้องกรีดเสียงลั่นแบบดังมากเลยวิ่งออกไปอย่างคนเสียสติเลยนั่นแหละครับทุกคนที่อยู่ด้านในอ่ะถึงได้กรูกันออกมาดูแต่ก็ไม่เห็นอะไรนะผมก็เลยชิงพูดก่อนเลย คุณแปรจัดการอีกแล้วใช่ไหมยอดมันรีบสวนผมกลับมาเลยบอกว่ามันยังไม่จบพี่ยอดบอกว่าผ่านไปอีกสามวันเองเอาอีกแล้วทีมตกแต่งอ่ะกำลังขนเก้าอี้เข้าชั้นหนึ่งขณะทำงานก็เรียบร้อยดีไม่มีอะไรนะครับแต่มีช่างคนหนึ่งอ่ะไปเข้าห้องน้ำพอเดินกลับมาน่ะเขาเห็นว่ามีคนนอนอยู่ตรงหน้าประตูทางเข้าอ่ะคือก็รีบวิ่งเข้าไปดูอ่ะคือนึกว่าเป็นทีมงานแต่ปรากฏว่าเป็นศพอ่ะเป็นศพแน่ๆเพราะว่าตามผิวตัวเนี่ยมันเป็นสีม่วงคล้ำๆอ่ะมีรอยช้ำตามตัวเต็มไปหมดเลย คือตอนที่เขาไปจับศพตัวคือคอเนี่ยมันหมุนกลับด้านแบบมาอยู่ด้านหลังอ่ะที่ตาจมูกปากอ่ะมีเลือดทะลักออกมาช่างคนนั้นเห็นแล้วถึงกับแบบสตันอ่ะทำอะไรไม่ถูกก็เลยตะโกนเรียกทีมช่างที่อยู่ข้างในอ่ะให้ออกมาดูซึ่งยอดกับโชคอ่ะก็อยู่ในข้างในด้วยก็ต่างรีบวิ่งออกมาดูใหญ่เลยเพราะว่าได้ยินเสียงเรียกอ่ะพอทุกคนวิ่งมาตามเสียงเรียกอ่ะช่างคนนั้นก็หันมาเห็นว่าเริ่มมีคนมาแล้วก็เลยยกมือขึ้นแบบคือละสายตาจากจากศพตรงนั้นอ่ะละสายตาไปไม่กี่วินาทีเองแล้วเขาก็โบกมือเรียกพอหันกลับไปดูปุ๊บปรากฏว่ามันไม่มีใครอยู่แล้วอะทุกคนก็ออกมาดูก็ก็ต่างงงกันนะว่าอ้าวแล้วที่ตะโกนเรียกกันคืออะไรคือมันน่าช็อกตรงที่ว่าเขาก็ยังยืนอยู่ข้างศพตรงนั้นอยู่ใกล้ๆแต่พอทุกคนออกมาดูปุ๊บไม่เห็นอะไรเลยแล้วงานก็ต้องหยุดชะงักอีกครั้งหนึ่งคือยอดบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราหาคนหรือว่าหาช่างในอำเภอเนี้ยไม่ได้แล้วพี่เราต้องใช้เวลาออกไปหาช่างต่างอำเภอที่มันไกลๆหน่อยใช้ระยะเวลาประมาณสัก สองสาม วันนะครับพอได้ช่างใหม่กลับมาวันแรกก็โดนเลยคราวนี้ชั้นสองคือในขณะที่คนงานอ่ะกำลังยกเก้าอี้ขึ้นไปชั้นบนนะครับ คือต้องผ่านจุดนั้นเลยคือจุดที่น้องเขาผูกคอตายอ่ะทีนี้เจอเลยห้อยอยู่ตรงจุดตรงนั้นแหละครับเหมือนห้อยรอการมาของคนงานน่ะและสิ่งที่ยอดจะบอกผมก็คือตอนนี้เราต้องออกไปหาคนงานในแถบจังหวัดใกล้เคียงแล้วครับสรุปที่ผมฟังมาทั้งหมดเนี่ยก็คืองานยังไม่เสร็จเพราะผีล้วนๆใช่ไหมที่ผมมาเนี่ยมาเพื่อจะเตรียมโครงงานจัดอีเวนต์ไม่ใช่มา outing ฟังเรื่องผีนะครับแล้วทีนี้จะเอายังไงล่ะคืออย่างนี้นะครับในช่วงเวลาที่ยอดกับโชคนั้นเล่าเหตุการณ์ไปอ่ะคือไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นนะผมอะเห็นชัดเลยมันเป็นภาพง่ายๆเลยครับมันเป็นภาพของน้องคนที่ผูกคอตายอ่ะนั่งอยู่ข้างๆยอดและก็มองยอดตอนที่เล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ผมฟังแต่ผมก็ไม่อยากบอกอ่ะเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ทีมงานอ่ะเสียขวัญเสียกำลังใจกันไปอีกแต่ยอดก็มองหน้าผมแปลกๆนะครับแล้วก็พูดว่า เห็นน้องๆที่บริษัทบอกว่าพี่เรียนมาทางนี้เผื่อว่าพี่จะช่วยอะไรได้และผมก็อยากรู้จริงๆว่าไอ้คนที่บอกอ่ะมันเป็นใครแต่ผมก็มานั่งคิดดูนะครับว่ามาถึงตรงนี้แล้วอ่ะถ้าไม่ช่วยอะไรเนี่ยงานทางนี้ก็ไม่น่าจะเสร็จนะเพราะอย่างที่เห็นอ่ะมันนั่งตาทะลักอยู่ข้างๆแบบนั้นอ่ะผมก็เลยสั่งให้ยอดน่ะจดรายการของที่ผมต้องการไปคราวนี้ได้ใช้วิชาที่อาจารย์สอนมาสักทีที่สำคัญคือผมติดต่ออาจารย์ไม่ได้เพราะอาจารย์ไปต่างประเทศกับศิษย์พี่อีกสองคนต้องทำด้วยตัวเองนะทีเนี้ยรุ่งขึ้นนะครับเจ็ดโมงเช้าผมจัดเครื่องเซ่นตามตำราเลยจากนั้นก็สวดเชิญเจ้าที่แล้วก็อัญเชิญเทพจากชั้นต่างๆลงมาเพื่อปกป้องสถานที่นี้แล้วก็คุ้มครองทีมงานให้สามารถทำงานได้อย่างลุล่วงและปลอดภัยจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูสงบลงและก็ดีขึ้นเราหาช่างได้และเข้ามาทำงานได้อย่างสบายใจโดยที่ไม่โดนหลอกเลยอีกสองอาทิตย์เพราะว่าอีกสองอาทิตย์ที่เหลือเนี่ยต้องส่งงานแล้วถึงแม้ว่างานจะไม่ได้เสร็จตามตารางที่วางไว้นะครับสาเหตุที่ล่าช้าก็เพราะที่ผมได้เล่ามานั่นแหละแต่ผมก็ยังคงเห็นวิญญาณเหล่านั้นน่ะ วนเวียนอยู่ในโรงหนังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเขาเหล่านั้นน่ะไม่ได้สร้างความหลอกหลอนให้กับทีมงานเท่านั้นเองซึ่งในการทำงานทุกครั้งอ่ะเรามักจะมีคนที่แบบถ่ายภาพอ่ะเก็บบรรยากาศคือเริ่มเก็บภาพเป็นระยะระยะเอาไว้เป็นประวัติการทำงานด้วยภาพเหล่านี้จะคอยเอาไว้ให้ผู้ว่าจ้างดูเขาจะได้เห็นถึงความคืบหน้าของงานนะครับแล้วก็ถึงวันที่เราจะต้อง present กันสักทีวันนั้นเป็นวันที่ผมกับผู้ว่าจ้างอ่ะนัดกัน present งานอีเวนท์ที่เราจะเปิดตัวบริษัทของคุณท็อปอ่ะคือคุณท็อปก็เพิ่งกลับจากต่างประเทศมาได้สัก สองสาม วันแล้วก็นำตัวสินค้าใหม่อ่ะจะเอามาให้พวกผมดูเหมือนกันว่าจะสามารถ present ที่จะเปิดตัวพร้อมกันไปเลยได้ไหมสรุปคือการ present งานอีเวนต์อ่ะผ่านไปได้ด้วยดีทั้งคุณท็อปแล้วก็ผู้ถือหุ้นอ่ะพอใจมากจากนั้นเราก็ต่อด้วยการรายงานเรื่องของความเรียบร้อยสถานที่ก็คือโรงหนังนะครับที่เราเข้ามาปรับปรุงอ่ะด้วยเวลาสองเดือนกว่าๆเกือบสามเดือน ซึ่งทีมงานก็ไล่เรียงภาพนะครับไล่มาเรื่อยๆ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 ก็ไม่มีอะไรจนเป็นภาพที่เห็นโรงหนังเสร็จสมบูรณ์จากนั้นในตอนท้ายเราก็ได้รวบรวมภาพของทีมงานทั้งหมดจากทุกทีมนะครับ มีใครบ้างทำอะไรทำอะไรทำอะไรจนถึงภาพสุดท้ายเป็นภาพของผมยอดแล้วก็ประสบโชคเมื่อภาพผมทั้งสามคนขึ้นจอปุ๊บคุณแปะนะครับที่นั่งฟังร่วมการประชุมอยู่อะถึงกับลุกขึ้นคือมองภาพนั้นแบบน้ำตาคลอเรียกเรียกง่ายคือว่าร้องไห้เลยอะแล้วก็ร้องเฮ้ยเสียงดังลั่นเลยแกชี้มาที่รูปอะทำเอาทุกคนแบบตกใจแล้วก็งงไปตามๆกันอะนิ่งไปอยู่พักหนึ่งอะแล้วคุณแป๊ะก็พูดขึ้นว่านั่นมันนั่นมันประสบโชคใช่ไหมผมก็งงเลยครับคนของคุณแล้วแล้วแล้วคุณจะตกใจอะไรผมบอกตรงเลยว่าผมเริ่มรู้สึกไม่ดีนะแล้วผมก็บอกแกว่าใช่ครับนั่นโชคผมยังกล่าวชมเลยว่าโชคช่วยประสานงานได้อย่างดีมากเลยคุณแป๊ะถึงกับน้ำตาไหลอะแล้วก็ได้บอกถึงเรื่องราวที่ ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนคือเด็กพวกนั้นอายุน้อยกว่าแกหมดน่ะเกิดไม่ทันพูดง่ายๆประสบโชคหรือโชคคนนั้นน่ะเขาตายไปแล้วตายไปตั้งแต่ตอนที่เกิดไฟไหม้ที่โรงหนังอ่ะเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกอ่ะเพราะว่าห้องฉายหนังอ่ะที่เขาทำงานอยู่อ่ะมันอยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำที่เกิดเหตุตอนนั้นน่ะพอมีเหตุไฟไหม้โชคเขาก็เลยวิ่งออกมาบอกคนดูที่อยู่ชั้นสองอ่ะจากนั้นเขาวิ่งลงมาเพื่อจะลงมาเปิดทางออกบันไดหนีไฟให้ออกได้สะดวกขึ้น แต่คนดูรอบนั้นน่ะมันเยอะมากมันเบียดกันแบบแน่นน่ะก็เลยกระแทกให้โชคอ่ะเขาตกลงมาจากบันไดหัวฟาดพื้นและจากนั้นฝูงคนดูที่วิ่งหนีตายอ่ะก็ทะลักออกมาแบบเยอะมากคือไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะเหยียบร่างของเขาจนเสียชีวิตคือประสบโชคเนี่ยเป็นเพื่อนรักกับคุณแป๊ะตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วอ่ะเป็นคนที่ช่วยคุณแป๊ะสร้างโรงหนังนี้ขึ้นมาคือสรุปแล้วเนี่ยคือผมคุยอยู่กับผีเป็นเดือนเลยเหรอเนี่ยแต่ที่แย่กว่านั้นคือเจ้ายอดครับพอได้ยินเรื่องราวจากคุณแป๊ะถึงกับเข่าทรุดเลยแล้วก็นั่งอ้าปากค้างเลยเพราะเจ้ายอดนี่หนักสุดคืออยู่กับประสบโชคอะแบบแบบเป็นเรียลิตี้โชว์เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเพราะเจ้ายอดมันกลัวผีคือไปพักที่ห้องของประสบโชคกินนอนอาบน้ำแบบตัวติดกันตลอดเวลาสามเดือนโดยที่มันไม่รู้มันไม่ระแคะระคายเลยอะระหว่างที่เจ้าโชคมันกำลังอึ้งอยู่อะผมก็ลงมาแล้วก็เลื่อนภาพกลับไปดูตอนต้นๆเลื่อนภาพเลื่อนภาพเลื่อนภาพไปดูว่ามีภาพอื่นอีกไหมมีภาพอื่นอีกไหมปรากฏว่าทุกภาพที่ที่ทีมงานถ่ายมาน่ะไม่มีประสบโชคอยู่ในนั้นน่ะผมก็เลยเลื่อนกลับมาดูภาพสุดท้ายอีกครั้งที่มีที่มีผมสามคนน่ะแต่ปรากฏว่ามันไม่มีแล้วอะในภาพนั้นน่ะมันมีแค่ผมแล้วก็เจ้ายอดยืนกันอยู่สองคนถ่ายอยู่หน้าโรงหนังเลยเพียงเท่านั้น ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่ยี่สิบโรงหนัง อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียวสวัสดีครับ